ในขณะที่ทุกคนกำลังกินก๋วยเตี๋ยวไก่
เออ
ร้านหน้าฮ่องกง แล้วทุกคนกำลังกินเส้นเข้าไปแล้วพวกเราก็ออกมาแบดบอย
มันมากเขาก็ต้องแวะจากการเคี้ยวมาว้าทานด้วยเหมือนกันเนาะ
มันมากสนุกมาก ใช่ใช่
แล้วก็แน่นอนวันนี้นอกจากโชว์แล้วก็ยังมาร่วมด้วยเพราะวันนี้เป็นการเปิดแคมเปญเลยนะกับ Mega Grand Sale
ครับผม
อยากให้เชิญชวนทุกคนหน่อยครับมาร่วมแคมเปญสุดยิ่งใหญ่จาก Big C ครับ
ครับผมก็อยากให้อ่าเชิญชวนนะครับ ทุกคนมาที่ Big C นะครับผมเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามาที่นี่มีทุกอย่างครบมากๆนะครับผมอ่าอย่างใกล้ที่สุดก็จะเป็นอ่า
เออ
Kids Zone นะครับผมใช่ไม่ว่าจะเป็นอาหาร
คือโซน
ไม่ว่าจะเป็น food court หรือว่าจะเป็นสินค้าต่างๆ
โอน
สวัสดีครับ อยากให้แบบว่ามันเป็นภาพบรรยากาศคล้ายๆวันนี้ครับคือทุกทุกคนมาที่นี่แล้วมีความสุขกลับไปนะครับ ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการครับได้มาใช้เวลาแล้วก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญยังสามารถเหมือนกับว่า ซื้อของกลับไปเพื่อใช้ชีวิตต่อที่บ้านได้ด้วยนะครับ ก็คือมาครบจบที่เดียวที่นี่ไปเลยใช่ครับ
ถูกต้องถูกต้องอ่ะขอสักหน่อยเพราะว่าเห็นเมื่อกี้อวยพรแล้ว อยากให้อวยพรอีกสักครั้งหนึ่งในฐานะ แน่นอนพรีเซนเตอร์ของ Big C
ครับผม
นะครับ แต่วันนี้เด็กสมปีนี้เด็กสมบูรณ์ครบรอบ 80 ปี อยากให้อวยพรเด็กสมบูรณ์หน่อยครับ
ครับผม ครับก็เอ่อในเอ่อขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับของพรีเซนเตอร์ของ Big C นะครับของพวกเราไฮแล้วก็เซ็น
มาถ่ายรูปก่อนนะน้องๆ น้องๆอาจจะขออนุญาตอ่าคุกเข่าลงนิดนึงอ่า เดี๋ยวพี่ๆขอถ่ายถ่ายภาพก่อนนะครับ ขออนุญาตทุกท่านถอยหลังหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ
ครับกับน้องพีน้องพีนะครับร่วมกันออกแบบนะครับเสื้อ Limited Edition นะครับที่จะแจกและก็มอบนะครับให้กับผู้ที่ช้อปปิ้งในสรรพสินค้าบิ๊กซีวันนี้นะครับสินค้าที่เรานำมานอกจากจะมีอาของชำร่วยพรีเมียมแจกแล้วนะครับยังมีส่วนลดมากอย่างที่คุณมาร์คแจ้งแล้วว่ากว่าถึง 50%ด้วยนะครับ
พักหนึงแล้วแล้วก็โอ้โหเป็นยอดทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะครับหลายๆคนเห็นกันไปเยอะมากแล้วก็ยิ้มไปตามๆกันรวมถึงตัวแบบเองด้วย แต่ว่ามันจะดีมากไหนๆเราอยู่ในงานนี้แล้วกับการเฉลิมฉลอง 80 ปีเด็กสมบูรณ์ The Happiness Land รับชมไปพร้อมๆกัน แล้วไม่ต้องหุบยิ้มนะฮะถ้าอยากยิ้มยิ้มออกมาได้เลย นี่คือภาพยนตร์โฆษณาตัวใหม่ล่าสุดจากเด็กสมบูรณ์เขาดาวน์ดีกว่าถ้าพร้อมแล้วใน 5 4 3 2 1 ไปชมกันเลย
กว่า 80 ปี ที่เด็กสมบูรณ์ตั้งใจส่งมอบความสุขและความอร่อย ผ่านทุกหยด และทุกหยด
เป็นพี่น้องกัน อ๋อ
แต่เราต้องใช่ครับ แต่ว่าหนูต้องนั่งให้เรียบร้อยนะลูก
จ้าเอ๋เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อบีมสวัสดีครับ แม่ออยสวัสดีครับโหยรอวันนี้มานานมาก
ช่วง ครับผม
แบมคิดถึงมาก
โอ
ๆพี่ธีร์น้องพี
้
แต่อันนี้สไปเดอร์แมนทีเล็กหรือเปล่านะทีเล็กสไปเดอร์แมนหรือเปล่า
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับลูก
คนไหน คนไหนเป็นทีเล็กครับ
คนไหนเป็นสไปเดอร์แมน
คนไหน
คนไหนเป็นไอรอนแมน
อุ้ยไอรอนแมนหรือเปล่าอ้า
คนไหนสไปเดอร์แมน
อ้าอุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้ยนี่นี่กลายร่างแล้ว นี
อ่ะเพลงมันจบแล้วลูกทำไมเพิ่งมาแก่
่ ไม่เป็นไรจ้าจ้าจ้า
เอางี้งี้นี้มาสวัสดีทุกคนดีๆก่อนก็ได้นะลูก
สวัสดีเลยครับ
สวัสดี
สวัสดี
เออเออ
โอ้โห
อ่ะลิฟต์ไมค์
น้องพีเมื่อกี้แอบฟังไม่ทันขออีกรอบได้ไหมครับ เมื่อกี้บอกอะไรนะ
ต่อไปก็มีนะ ก็มีครับ
เอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ถ้าขายของเก่งขนาดนี้แล้วก็คนอื่นต้องหลีกทางให้เลยนะ อะไรอะไรก็มีนะ
น้ำปลาก็มีนะ
วันนี้เราจะรู้แล้วนะครับว่าเด็กสมบูรณ์มีอะไรฮะ โอเคนะ น้องพีบอกแล้ว พี่ทีอะไรอะไรก็มีนะ
ซีอิ๊ว
อ่าซีอิ๊วทุกคนอาจจะทราบอยู่แล้ว เก่งมากลูกเออเอาแล้วคุณพ่อคุณแม่ครับ อันนี้ต้องขายเก่งให้เท่าลูกด้วยนะฮะ <laughs> เป็นไงบ้างครับกับการได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งครอบครัวเลยพี่บีม
ตอนฟังครั้งแรกอะครับ
ใช่ใหญ่
รู้สึกว่าแบบ
ใหญ่
ใช่เหรอ เพราะว่าเราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าทางเด็กสมบูรณ์จะต้องการพรีเซนเตอร์ด้วยเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่แบบขายได้อยู่แล้ว
ขายดีอยู่แล้วจริง
เพราะฉะนั้นการมาร่วมงานกับเขามันเหมือนเป็นการแบบ มันเหมือนเขามาดึงภาพลักษณ์ให้เราแบบว่าเป็น generic brand เข้าไปอีกอะไรเงี้ยคือต้องต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ที่เปิดโอกาสให้แบบเราได้มีโอกาสแบบมาร่วมงานด้วยครับผมแล้วก็ดีใจมากจริง
เออ
คืออย่างที่บอกเป็นเป็นสินค้าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่แล้วตั้งแต่รุ่นคุณแม่อ่า
ครับ แปดสิบปีอ่ะ
อ่าใช่ใช่ครับรุ่นใช่ตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นคุณปู่อะไรเงี้ยคุณทวดของของสองคนนี้อะไรเงี้ยครับก็ใช้มาตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกดีใจครับอย่างที่บอกขอบคุณมากๆจริงๆครับ
อะไรนะ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะอยากให้เล่าการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาเมื่อสักครู่นี้ มันล้ำมากนะครับ เดี๋ยวนะ พาพ่อบีมย้อนไปแบบวัยมหาลัยเหรอฮะอย่างนั้นเหรอใช่ไหมเห็นใส่ชุด
โอ้เป็นเป็นเป็นการแบบ
เรือเรือ
ยี่สิบปีมั้งยี่สิบกว่าปีเนี่ยที่เรากลับมาแต่งชุดนักศึกษาใหม่ตอนนั้นก็ถามเขาเหมือนกันว่าจะให้แต่งจริงเหรอครับ
ใช่ไหมฮะ ใส่ชุด
ไม่ใช้ stand-in ตัว
หน้าพี่อะได้อยู่อ่ะจริงๆ
ใช่ครับผมก็คือจับทั้งทั้งพ่อทั้งแม่เลย
จบใหม่ ทั้งพ่อทั้งแม่
เรารู้จักกันตั้งแต่เป็นนักศึกษาแล้วนะ
อ๋อ นี่คือ
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเลย
ไม่ใช่ แหมเกือบเชื่อแล้ว
พูดเลย อ่าก็คือแบบนั่งโต๊ะเดียวกันเลยอ่าแล้วรู้สึกดีมันเหมือนเป็นการแบบเขาผมว่ารู้สึกว่าเป็นเป็นโฆษณาที่มีมีกิมมิคดีเหมือนส่งเล่าเรื่องราวในการส่งผ่าน
เออ อ่า
ดีด้วยครับ
ครับ
เอ่อมีการใช้กล้องแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น robot อะครับ
เออเขาเรียกว่าเป็น
ถ่ายใช่
โบทเป็นกล้องโบทเหรอฮะ
ใช่ครับ
เนาะเป็นถ่ายแบบ slow-mo เลย ว่าไงครับ พี่ทีครับว่าไงครับ น้องพีว่าไงครับ นี่ น้องพีบอกอยากกินด้วยนะ เออ อยากใส่มันเข้าไปแป๊บเดียวฮะ เดี๋ยวไปทีละขั้นตอน เออ ระวังนะ ค่อยๆนะ อืม ทีเล็กสไปเดอร์แมนหิวแล้วเหรอ หิวแล้วว้าวไอรอนแมนหิวยังครับไอรอนแมน
ไอรอนแมนทีเล็ก
ไอรอนแมนทีเล็กอ๋อสไปเดอร์แมนทีเล็ก
ดากิน
เออ
นี่หิว
หิวแล้วหิวแล้ว
ทำทำน้ำน้ำนี่ครับนี่น้ำมะนาว
เลมอนเนดเหรอครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำแข็งก่อนน้ำแข็งก่อนน้ำแข็งก่อนลูก.
น้ำแข็งก่อนน้ำแข็งก่อนโอเค